สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของหมอร้องหมอลำนะคะ พี่น้อง เรื่องราวของการออกทำการแสดงนะคะ ของเรื่องราวของศิลปินนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นวงใดคณะใดนะคะ พี่น้อง แต่ในส่วนของแอดเพ็ญก็ตามติดชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ตามติดชีวิตอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญก็คือช่วงนี้นะคะ พี่น้อง ถือว่าเป็นการเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะคะ พี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ปฏิเสธบ่ได้นะคะ ในการที่ออกทำการแสดงนะคะ จะต้องเจอฝนนะคะ เรื่องราวของฝนนะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องราวของการทำการแสดง ถ้าบ่หนักอีหลีเนี่ย บอกเลยว่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนบ่หนักอีหลีเพิ่นบ่หยุดเด้พี่น้อง แอดเพ็ญเองเคยได้ไปเบิ่งครั้งแรกนะคะ พี่น้อง ครั้งแรกที่แอดเพ็ญจะหัดมาเบิ่งหมอลำนะคะ พี่น้อง แอดเพ็ญเองเคยเบิ่งตั้งแต่พุ้นละ แต่สมัยยังเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย แต่สมัยยังเป็นสาวๆอยู่นะคะ พี่น้อง ก็เคยได้ไปอยู่นะคะ สมัยนั้น สมัยนั้นก็บอกว่าเวลาแต่ว่ามีหมอร้องหมอลำน่ะเอาแล้วนะคะ คนสิตีกัน ตีแต่เว็นกะพองเด้พี่น้อง แอดเพ็ญเลยเกิดความรู้สึกว่าย้านนะคะ พี่น้อง ย้านตั๋วแม่นบ่ล่ะพี่น้อง รักษาชีวิตไว้เป็นการดีนะคะ พี่น้อง นับตั้งแต่นั้นมาแอดเพ็ญเองบ่ได้เบิ่งหมอลำจักเทื่อ แต่งการแต่งงานแล้วก็จนเหิงนะคะ พี่น้อง จนปานนี้ละนะคะ จนลูกใหญ่เป็นท้าวเป็นนางหมดแล้วนะคะ ส่งเรียนจบไปแล้วสองคนนะคะ พี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งหมอลำอยู่ แล้วก็ยังสอนลูกว่าบ่ให้ไปเบิ่ง แต่วันนี้มันกลับกันพี่น้อง กลับมายุคนี้สมัยนี้เนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญก็เลยมาเบิ่ง มาหัดเบิ่งหมอลำ ก็ย้อนว่าแอดเพ็ญได้ติดตามเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆ จนในที่สุดก็เลยอยากเฮ็ดยูทูบบัดนี้ เพราะเจ้าของก็มีช่องยูทูบอยู่ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ พี่น้อง เพราะว่าตามติดชีวิตอีหล่าน้อยนะคะ เห็นบอสโจเพิ่นได้เว้าไว้ว่า เอาไปลงช่องทางใดก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่จะอยู่ในเรื่องราวของการเป็นลิขสิทธิ์นี่ก็คือสิน้อยลงจั่งซี้นะ แอดเพ็ญเองก็เลยเฮ็ดนะคะ พี่น้อง หากท่านใดอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ก็บ่ได้ว่ากันนะคะ พี่น้อง นี่คือเรื่องราวของแอดเพ็ญนะคะ บัดนี้มาเบิ่งว่าหน้าฝน บัดนี้แอดเพ็ญก็เลยได้ไปเบิ่งหมอลำครั้งแรก เพิ่นมาอุดรพี่น้อง เบิ่งอยู่ดีๆนะคะพี่น้องบ่ทันได้ถึงคิวอีหลาน้อยออกคอนเสิร์ตเด้แล้วก็บ่รู้ว่าลำดับของเพิ่นเป็นจั่งใดเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว็นในเรื่องราวของการเบิ่งคลิปนี่ไอ้เพิ่นก็เบิ่งอยู่แต่บ่รู้ว่าช่วงเวลานี้ไผสิออกมาแสดงถึงตอนใดอีหลาน้อยสิออกมาบ่ได้ลำดับตรงนั้น เพราะว่ายังบ่ทันได้รู้แจ้งบ่ทันได้รู้จริงนะคะพี่น้องก็เลยพอแต่เห็นฝนตกมาเท่านั้นล่ะพี่น้องจำได้ว่าเป็นช่วงของสุสายใยออกมาร้องนะคะไอ้เพิ่นเองก็เลยได้กลับนะคะตกบ่แห้งดอกพี่น้องก็ตกปกเป๊กปกเป๊กมาประมาณนั้นนะคะค่ะพักหนึ่งประมาณคิดว่าบ่ถึง20นาทีดอกไอ้เพิ่นระหว่างทางไอ้เพิ่นขับรถกลับบ้านนะคะกำลังกลับบ้านอยู่ก็เห็นว่าฝนซาแล้วเริ่มซาแล้วไปฮอดบ้านเพิ่นทำการแสดงอีกแล้วแม่พี่น้องเห็นบ่นี่คือความบ่ฮู้ของแอดเพ็ญนะคะบาดนี้แอดเพ็ญก็เลยรู้แล้วบาดนี้คือจังคืนที่ผ่านมานี่บอสโจออกมาเป็นช่วงของบอสโจออกมาฝนตกกระหน่ำแต่ว่าท่านผู้ชมผู้เพิ่นรู้เรื่องเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่เบิ่งเสยพี่น้องผู้เพิ่นเคยฮู้เคยเบิ่งแม่นบ่คะเพิ่นก็อยู่เบิ่งรอหรือบางทีอาจจะไปหาหลบห่มหลบเงาก่อนพอฝนหยุดเพิ่นก็แสดงต่อถูกบ่พี่น้องแต่เพิ่นคิดว่าบ่ตกยาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แสดงต่อเนื่องนะคะแต่ช่วงนี้หลาน้อยออกมาฝนบ่ตกพี่น้องสุดยอดบ่นะคะระหว่างทางเนาะที่ฝนตกนะคะบอสโจเองเพิ่นก็มีกัลยาณมิตรเนาะพี่น้องมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้มีผู้มากางร่มให้เราพร้อมนะคะพี่น้องแต่เพิ่นเองก็ถือว่าได้ภาพมาฝากนะคะถ้าเห็นภาพนี้แล้วก็ขอคอมเมนต์เข้ามาจาก3คำเนี่ยเนาะพี่น้องว่าเป็นจังไดนี่คือเรื่องเล่าของศิลปินนะคะพี่น้องแล้วส่วนให้มองลงไปทางล่างของภาพนี้เนาะพี่น้องเบิ่งว่าท่านผู้ชมนะยังคงอยู่ชมอยู่นะก็ขออีกสัก3คำเลยนะพี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าเป็นจังไดนะคะนี่คือเรื่องเล่าของศิลปินและท่านผู้ชมเนี่ยพี่น้องต่างคนต่างคิดแม่นบ่คะพี่น้องลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งว่าเป็นศิลปินถ้าเจอภาพนี้แล้วเห็นภาพที่สี่แล้วคอมเมนต์ให้ศิลปินนำแล้วก็เบิ่งว่าภาพคนท่านผู้ชมนั่นนะคะพ่อแม่ FC นะเห็นภาพที่เพิ่นกำลังยืนท่าเบิ่งในระหว่างที่ฝนตกอยู่นี่ก็ขอให้คอมเมนต์เข้ามาจัก3คำนะคะพี่น้องโอเคนะคะท่านใดที่เข้ามาร่วมเข้ามาชมคลิปนี้นะคะพี่น้องร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเพชรแสงตะวัน ABG เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้ายคลิปนะคะขอบคุณหลายๆจ้าส่วนท้ายคลิปขอขอบคุณขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องเพิ่นได้ฝากช่องนี้กับเพชรเพ่นเบิ่งให้ถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆนะคะ
ต้นทุนที่ มีใจน้องนี้ยังเป็นหมอลำจังหาเก็บบุญหมอลำอย่างน้ำแห่งใจพี่ บอกกับความฝันของทำทุกงานในเส้นทางนี้ ถ้าจุนเอฟอาเอฟมี ขอเพียงได้ หอบเอาความฝัน มา อยู่หลัง เหมือนฟ้า เมานอน ได้พบพ่อ พ่อผู้ดาว ของหัวหน้าวงเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามหมอลำบ่ลองได้บ่ ไอ้บ่ได้
จะให้น้องขับขึ้นมาเลยนะครับเพราะรถจะได้เปลี่ยนทางแล้ว
มันสิเมตตาเล็กน้อยตา ดำ เรียนร้องเรียนอ่อนอ่อนลำเป็นวันเรียน ขอบคุณพ่อแม่ FC ขอบคุณค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ